อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
คดีพลิกว่ะ
ดูดิคดีพลิกเฉยเลยดูดิครับ
ไม่ให้ซูม
อย่างว่าครับดูดิ อะไรพี่ปั้น
เอากระเป๋า
อย่ามายุ่งพี่ปั้น
พี่ปั้นเต้ยมันนิสัยไม่ดีหรอ
โอ้แกนิสัยดีฉันไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะ
ดูดิครับเมื่อตอนกลางวันนะครับเขา
พี่ปั้นเต้ยมันนิสัยไม่ดีหรอ
เอาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
พอละไปเกาะอีสาน
ไส้กรอกอีสานครับเอาไส้กรอกอีสานมาใส่กระเป๋าผมแล้วนี่น้ำไส้กรอกอีสานหกใส่เต็มกระเป๋าผมเลยครับก็เลยแบบ
มันเป็นอุบัติเหตุหรอ
หกใส่เต็มเลยคือกระเป๋าผมต้องส่งซักแน่ๆนอนเพราะเหม็นกลิ่นไส้กรอกแล้วก็สำลีก็ ยังไม่ได้ใช้เลยครับถุงหนึ่งเต็มๆก็ต้องเอาทิ้งเพราะว่ามันโดนน้ำไส้กรอก
ถุงเท่าไหร่ลูกซื้อมาถุงเท่าไหร่
แล้วก็
2,000 บาทสำลี
<laughs> มีพวก กระเป๋านะครับกระเป๋าต่างๆมาดูดิ
เอาลงมาหน้าเนี่ยไม่สนใจคิ้วกูเลยนะว่าจะถลอก
เต็ม
ก็ซื้อขนมมาให้แล้วไง
ปอกเปิดเลยนะ
ดูครับกระเป๋าต่างๆมาดูครับ
แม่ก็ให้ พี่ให้ใส่ก่อน
ซื้อขนมมาให้แล้วไง
ได้แล้วมึงจะถือเข้าถือออกเพื่อไม่
ดูหน้าเขาแล้วอยู่ดีเขามางอนผมด้วยครับเขาไม่คุยกับผมเลยดูดิเขาไม่คุยกับผมเลยแล้วเขาก็แบบ
ไม่
ตอนนี้ปิดแชทนะครับขออนุญาตไม่อ่านแชทใครนะครับคือดูดิเขามาอะไรทุกคนบอกพี่ปั้นไม่ต้องมาแย่งซีนมาพูดเกาหลีอะไรอะยองเซโยไม่ใช่ละ
ออกสื่อกระจกแล้วเหรอพี่ปัน
ดูสิครับ ดูสิครับออกศึกจบไปดูมาศึกครั้งนี้ดีกว่าโอ้ย ดูสิครับเขางอนผมเลยเขามีการแอบดูผ่านช่องรูเล็กๆด้วย
อย่าลวงนะ
ดูดิคดีพลิกเฉยเลยอ่ะดูสิครับ อุ้ยเขาร้องไห้แล้วอ่ะพี่เชียร์ร้องไห้แล้วอ่ะอุ้ยพี่เชียร์ร้องไห้แล้ว
จะด้านเลอะจะโดนช่างด่า
นี่แหละครับเขาเรียกมารยาหญิงร้อยเล่มพันเกวียน
นี่มันมีหน้ามาด่าอีกเหรอวะ
ไม่ได้ด่านะนี่ผมต่างหากนะต้องเป็นฝ่ายว่าพี่เชียร์
ทำหน้าปาก
เร็วๆเดี๋ยวเกินคิวเดี๋ยวจะโดน
ก็เคยดู
ทำตั้งแต่กลางวันขอโทษสักคำก็ไม่มีทำกระเป๋าเละ
ขอโทษแล้ ว
มาขอโทษตอนสองซีนสุดท้ายเนี่ยนะ
ก็ขอโทษแล้วไงก็ไม่รู้ว่ามันเละอะเป็นอุบัติเหตุอะ
ดูดิ
ก็แค่กะให้กลิ่นมันติดสำลีเฉยๆอะ
โอ้ ดูดิเพื่อนกระเป๋าต้องส่งซักเลย
แล้วหายโกรธยังอ่ะ
หายโกรธแล้วดูดิดูดิแล้วหายโกรธยังอ่ะ ดูดิดูดิดูดิเขา acting ได้ใจอีก
คนเราแล้วคดีมันพลิกเนาะ
ดูดิคดีพลิกเฉยเลยอ่ะคือผมก็แกล้งทำเป็นงอน มันกล้องมาล้ำหน้าคือผมก็แกล้งทำเป็นงอนเขาไงเขามาทำใส่ผมผมก็จะสั่งสอนเขาสักหน่อย ไปมาคดีพลิกเฉยเลยอ่ะดูดิ ดูเขาทำแบบคดีพลิกมาแบบมาทำเป็นงอนไม่คุยกับผม
กลับบ้านไปได้แล้ว
มาแบบ เล่นคุยเล่นแต่โทรศัพท์ไงแก้เขินไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะคุยกับใครไงนางไม่รู้จะคุยกับใคร
ฉันช่วยหมาอยู่
นางเล่นโทรศัพท์ นางเล่นโทรศัพท์นางไม่รู้จะคุยกับใคร
ช่วยหมาอยู่ ไปได้แล้
ร้องไห้เรียกร้องเหรอพี่บอยใช่จริงๆพี่บอยดูดิ
พี่บอยไม่ใช่เลย
ดูพี่บอยน่ากลัวมากพี่เชียร์ คือแบบ เป็นไงครับผม acting เหมือนไหมคือแบบ
ไม่ได้ acting เว้ย
มันคือการ
ไปเลย
ดูดิดูดิอ่ะดูเขากำลังใส่หัวดูหัวโปกเลยหัวโปกเลยตอนนี้
หน้ามันตอนนี้เนี่ยเหมือนเด็กขายาว
หัว
หัว
น่าเกลียดมากเลยมาถ่ายในตอนนี้วะเนี่ย
หัวโปกเลย ดูดิหัวโปกหัวโปก
ไป กลับบ้านไม่ได้แล้ว
อะไรอ่ะดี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 กันก่อนดีกันยัง เฮ้ยคดีพลิกเฉยเลยดูดิเขาไม่ตอบด้วยดูดิ ดูดิคุณผู้ชมครับดูคดีพลิกเฉยเลย
วันหลังไม่ต้องเล่นแล้วนะเล่นแล้วงอนกันไปเพราะงั้นจะดีกันได้ยังจะวันหลังไม่ต้องเล่นกันเลยนะ
ดูดิดูดิเขาไม่ยอม
อีนี่จะตบให้หน้าไหมเลยวันหลังไม่ต้องเล่นกันเลย
ดูดิเห็นไหม
ตอนนั้นไม่ได้คุยงานจริงๆใช่ไหม
มันตั้งกัน
ไม่ได้
คุยงานจริง
เล่นไปเล่นมา
ๆผมคุยงานจริงผมถามเรื่องงานวันที่20 กว่า
ใช่
แล้วเขาก็ตอบมาส่งรายละเอียดงานมาแต่อันนั้นแบบ
ที่มันกอง
อะไรเหนียวไปเล่นเฉยเลย
มันต่อเนื่อง
อะไรเงี้ยแล้วป้ายเคสโทรศัพท์ก็ซ่อนบัตรจอดรถไว้ถ้าบัตรจอดรถหายขึ้นมาก็ต้องเสียเงินอีกเสียค่าซักกระเป๋าไม่พอ
ไม่หาย ซักแล้ว
เสียค่า
ก็บอกว่าจะไปซักให้ไง
ทำไมต้อง acting ไม่สบตาด้วยทำไมต้องแบบ
acting อะไรวะ
ทำไมต้องทำเป็นรู้สึกผิดทำเป็นหมาหงอยมองพื้น
รู้สึกผิดจริงๆไม่งั้นไม่วิ่งไปซื้อขนมให้หรอก
แน่แน่แล้วนี่โอเคยังแล้วนี่โอเคยังแล้วนี่หายงอนยังแล้วนี่หายงอนยัง
คืออย่างนี้ คือรู้สึกผิดเราจะง้อแม่จะเรียงลำดับให้ฟังพอรู้สึกผิดแล้วก็จะง้อเขาจะไปขอโทษแต่อีเนี่ยดันงอนแล้วก็ขอโทษไม่สำเร็จสักทีพอขอโทษไม่
อ่า ครับ รู้สึกผิดแล้วก็จะง้อ อืม
งานก็
สำเร็จ ก็เลยใจไม่ดีว่าแม่มันงอนจริงๆนะแม่มันงอนจริงๆ
เออ อ่า
คงรู้สึกผิดอยู่สักพักใหญ่คืออีนี่ไม่หายสักทีไงโกรธว่ะไม่หาย
อ่าอ่าอ่า อ่า โกรธ
คือ
ไปมาโกรธผมเลย
เพราะว่า
ไม่หายสักที
คือขอโทษแล้ว
ไ
เออ
มันไม่หาย
ป
อืม
กลับไปแล้วนะลูก
อะไรกอริลล่าอะไรพี่ปั้นมาแย่งซีนอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ปั้นเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งแย่งซีน
เอาป้อนเอาเต้ยออกไป เอาเต้ยออกไป ไปแล้ว
ดูดิ
ปีมงคล
ก็หายโกรธก็กลับบ้านไม่ดี
โอ้หายโกรธยังหายโกรธยัง
ก็หายโกรธกลับบ้านไม่ดี
เอาแล้วหายโกรธผมยัง ไม่มาโกรธผมเฉยเลยเว้ยเอาเว้ยอันนี้
คดีพลิก
ไม่ใช่อะไรที่ปิดปากคือกั้นยิ้มไว้นี่คือยิ้มอยู่
มันยิ้ม
นี่
โกรธเยอะที่สุด ก็ขอโทษแล้วว่าไม่หายโกรธอ่ะใส่รองเท้าด้วย
ดูดิ ดูดิอะ
เขาหายแล้วเรา
ก็ตอนแรกอะตอนแรก
อะไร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 ตอนแรกอะไร
ตอนละคร
ตอนแรกอะไรตอนแรกอะไร
ก็ตอนแรกขอโทษไม่หายโกรธ
ดูดิ
ละคร
แล้วก็ตอนละคร
พูดหน่อยอะตอนแรกอะ
คือว่าแต่ละคนพูดอยู่พูดบอกหูซ้ายบอกหูขวาอยู่ได้อะ
นอยแบบว่านอยเป็นหมาหน่อยเลย
แล้วมันผิดจริง กระเป๋านางเหม็นเหม็น
หัว
ไม่มีใครอยู่ข้างเชียร์เลยอ่ะ มันเป็นอุบัติเหตุไง
ใครบอกไม่ใครหรอก
ไอ้ได้แล้วกลับบ้านไปดิ
เฮ้ยยังไม่หายงอนเลยดูดิดูดิดูหน้าเขาดิ ดูหน้าเขาดิหายงอนยังหายงอนยังหายงอนยัง
มัน
ไม่ได้งอน
หายแล้วแหละแต่ว่า
เอาเหรอ
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเข้าใจไหม
อ๋อศักดิ์ศรีค้ำคอเขาก็เลยไม่ง้อเขาก็คือเขาหยิ่งในศักดิ์ศรี
อย่างเงี้ย ก็เมื่อกี้จะขอโทษแล้วลุกไปก่อนเองอ่ะ
ซึ่งเรื่องเนี้ยมันน่ะไม่มีศักดิ์ศรีแล้วนะแต่มันก็ยังจะมีศักดิ์จะค้ำคออยู่นะ
อะไรนะครับไม่เชื่อ ใช่คืออะไรไม่คิดจะขอโทษคืออะไรครับ
เมื่อกี้จะขอโทษเราลุกไปก่อนเองอ่ะ
จะลุกตอนไหนลุกตอนไหน
ตอนหน้าห้องฉุกเฉินอ่ะ
หน้าห้องฉุกเฉินตอนไหน
ตอนสุดท้ายไง
ตอนสุดท้ายใครจะไปรู้ล่ะไม่มี ใครจะไปรู้ล่ะไม่สะกิดล่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันซีนสุดท้ายแล้วว่านึกว่ามีอีกอ่ะ
มันไม่ผิดเลยสักอย่าง
อ๋อคือถ้าไม่ซีนสุดท้ายก็จะไม่ขอโทษเหรอเดี๋ยวถ้าไม่ซีนสุดท้ายก็จะไม่ขอโทษเหรอ
ไปโรงพัก ไม่ผิดเลยทุกอย่าง
ฮะ นี่แหละครับนี่
แม่หนูลูกแม่แล้วเนี่ย
ผมเข้าใจพี่โน้ตอุดมก็วันนี้แหละครับนี่แหละครับคือ
อะไรวะ
อาตัวแม่โอ้ยดูดิ
ไปเลยกลับบ้านไปได้
โอ้ โอ้กอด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  กอดกอดกอด ดูดิดูดิ
กูแล้วปวดนี่
โอ้ยสะบัดไหล่ด้วยสะบัดไหล่ด้วย
ไปกลับบ้านนอนมันหายแล้วแต่ว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่เข้าใจ
กลับบ้านนอน
อ๋อก็
ไหม
แม่ไม่ต้องมาขยายความให้ลูกรู้แย่กว่าเดิมแบบว่า
เลยแบบ
ไม่กลับแล้วเหรอคะ
กลับอะไรลูกเรื่องรอน นี่
ไงตุกครับคนกลาง
ละครเขาละครลูก
เอาเหรอครับ
ครับ
เฮ้ยเขาเล่นละครเก่งจริงเลยนะคำพร
ไม่ได้เล่นละคร
น่าจะเข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำปีนี้นะเนี่ย
เล่นดูเป็นธรรมชาติมาก
มากเลยนะ
ไม่ได้เล่นละคร
ดูดิดูดิ เมื่อกี้เขาพยายามบีบน้ำตาด้วยนะนั่นหญิงในศักดิ์ศรีเอานั่นมีการหลบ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 อ่ะดูดิ ดูนะครับท่านผู้ชมผมยืนนิ้วก้อยไปแล้วนี่คือผมง้อเขาแล้วเนี่ย ครับดีกันดีกันดีกัน นั่นทำเป็นไม่โดน เราเป็นไม่โดน
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
กระดิ่ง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 มาเร็วมาเร็วโอ้ยนิ้วก้อยกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
กันแล้วก็กระเป๋าเขาไปซักด้วย
หนึ่ง สอง
ถ้าดีแล้วไม่ต้องเอากระเป๋าไปซักให้เขา
ไม่ต้องซักอยู่แล้วซักแค่นี้เอง หนึ่ง
ไม่ขี้เกียจซักกระเป๋าให้เขาอีกอ่ะ
มีกัน ดูดิ ดูดิ ดูดิ
ก็ดีแล้วไง
ไม่มองหน้าด้วยอ่ะ
ดีให้มันจริงใจหน่อยขอโทษค่ะ
ได้
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะที่เอาไส้กรอกไปใส่กระเป๋า
ผิดไปแล้วค่ะจะไม่เล่นอย่างนี้อีกแล้วค่ะ
นี่ดิ
ขอโทษค่ะที่เอา
มันยาวจำไม่ได้อ่ะ
ขอโทษค่ะจะไม่เอาไส้กรอกใส่กระเป๋าอีกแล้วค่ะแต่จะเอาอย่างอื่นใส่แทนนะคนนี้
แล้วค่ะ จะไม่เล่นอะไรเหม็นๆอีกแล้วค่ะสั้น
ขอโทษค่ะ
ๆจะไม่เล่นอะไรเหม็นๆอีกแล้วค่ะ
ไม่เอาไส้กรอกใส่กระเป๋า
อย่างอื่นล่ะ
ไม่ต้องพูด
นั่นไงเห็นไหม ติดตามชมภาคต่อไปนะคราวนี้
เอาใจก่อนเหมือนกับ
จะเอาโทรศัพท์ไปกดเล่นอีกไหมครับ
พีเตอร์ยังกดได้เลยอ่ะ
ผมกดไม่ได้เป็นนาทีเป็นแบบผมกดแค่นาทีเองแต่พี่เชียร์กดเป็นแบบครึ่งชั่วโมง45 นาทีอย่างเงี้ยมันค้างไว้45 นาที
แล้วเอาอะไรใส่
พูดไม่ออกเลย
เอาอะไรไปซ่อนในตู้เย็นวะ
เฮ้ยเอาใช่เอาเคสโทรศัพท์ผมไปซ่อนในตู้เย็น ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ดูเขาจะทำปากแบวแล้วคราวนี้ทำปากแบว
แล้วขู่มารีน่าด้วยให้มารีน่าทำอะไรไม่รู้
จริงเหรอ เมื่อเช้านี้ขู่มารีน่าอยู่เหรอนี่คือเรื่องใหม่เนี่ย
ขอความร่วมมือ
นี่คือเรื่องใหม่นะเนี่ยขอความร่วมมือกับมารีน่าเนี่ย
มันหน้าเขามีน้ำใจไงเรา
แล้วมารีน่ามันจะทำด้วย
เฮ้ย มารีน่าจะทำด้วยเหรอที่สำคัญเนี่ย
ให้ความร่วมมืออย่างดี
มารีน่าครับเดี๋ยวเจอกันครับมารีน่า ดีกันนะดีกันนะ ไม่งอนนะ ปรากฏว่า เข้าผิด
กลับบ้านได้แล้ว
พี่ปั้นไม่ต้องมายุ่งเลยมารีน่าเป็นน้องสาวผม
น้ำลูกสาว
มารีน่าเป็นน้องสาวผมพี่ปั้น
เล่นเป็นน้องสาวและสายตาแบบหื่นมาก
หื่นอะไรล่ะเรารักน้องสาวเรามีความผูกพันกับน้องสาว
มือกอดน้อง
ไม่จะหายความควายเข้ามาแจ้ง
ดูดิคุณแม่
เป็นลูกแม่นะคะ จะเป็นลูกค้าขนมกล้วยตุ๊กชลาพลด้วย